สวัสดีครับทุกท่าน ท่านที่ติดตามทุเรียนใส่ขี้วัวหมักครับผม ว่าจะสงสัยว่ามันจะมีเชื้อราไหมครับ นี่ครับผมขี้วัวหมักครับผมใส่ไตรโคเดอร์มาผสมไตรโคเดอร์มาครับ แกบดำครับ ข้างบนก็ธาตุรองธาตุเสริมครับ ใบดำเข้มครับ ครับเข้ม นี่ครับ ขี้วัวหมักครับใบดำเข้มครับผม นี่ครับผมใบ เป็นขี้วัวหมักครับ ครับ ใบใหญ่ครับผม ใบได้ครับ ใบใหญ่ เป็นรอนครับผม ครับ